โดนครับโอ้กินครับ กินตอนไหนไม่รู้ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่นะครับ ตอนแรกใช้ เตะจิ๋วนะครับ มัน ได้แต่ตามนะครับมันคงเห็นเหยื่อผม เยอะเลยครับที่เนี้ยเตะจิ๋ว ก็ เปลี่ยนเป็นนี้นะครับ อะไรอะ เลื้อยครับ นี่นะครับ เลื้อยสยองโลก <laughs> นี่ครับ มันเหยื่อเลื้อยๆมันคงแปลกครับมันเลยกินเลย เขาโหดด้วยครับ สองเงี้ยงเต็มตาเลยครับสองลูกตาเลยนี่ครับ โอ้โห นี่ครับสุดยอดจริงๆ ใช้เตะหลายสีครับไม่กินได้แต่ตามนะครับนี่ โดนเลยเปลี่ยนปุ๊บกินเลยครับ คงจะแปลกครับ action แปลกก็เลย จัดเลยซัดเลย นี่นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับขนาดครับ อ่ะโอเคครับผมสุดยอดมากครับ เหยื่อตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่ออกมานะครับ เหยื่อเลื้อยครับผมสุดยอดครับ